大家好สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กลับมาพบกับ Poppy Yang อีกครั้งในประโยคง่ายๆ เวลาที่เราต้องการบอกว่า หากคุณต้องการความช่วยเหลือเพิ่มเติม ฉันยินดีช่วยเหลือค่ะ ภาษาจีนพูดว่า如果你需要更多帮助的话，我很乐意帮忙。如果你需要更多帮助的话，我很乐意帮忙。มาดูความหมายของคำศัพท์กันนะคะ คำว่า如果如果มีความหมายว่าถ้าหากนะคะ ซึ่งคำว่า如果สามารถใช้กับคำว่า เตอฮว่า เตอฮว่า นะคะ เตอฮว่า นี่จะไว้ท้ายประโยคนะคะ ก็คือ如果บลาบลาบลา เตอฮว่า ก็มีความหมายว่าถ้าหากบางสิ่งแล้วหลักก็如果你แปลว่าคุณนะคะ需要需要แปลว่าต้องการ ปังจู้ ปังจู้แปลว่าความช่วยเหลือหรือการช่วยเหลือนะคะ เมื่อรวมกันทั้งประโยค如果你需要帮助的话如果你需要帮助的话ถ้าหากคุณต้องการความช่วยเหลือนะคะ ก็เป็นยังไงเอ่ย我แปลว่าฉันนะคะ很很ก็คือมากๆนะคะ ในที่นี้เวลาที่รวมกันจะพูดเป็น我很我很จะไม่เป็น我很จะเป็น我เสียงสองนะคะ เนื่องจากวรรณยุกต์เสียงสามเมื่อเจอกับเสียงสามด้วยกันนั้น จะเปลี่ยนข้างหน้าเป็นเสียงที่สองค่ะ ก็จะเป็น我很ฉันมากๆเล่ออี้เล่ออี้ก็มีความหมายว่าเต็มใจนะคะ เราสามารถใช้อีกคำหนึ่งแทนคำว่าเล่ออี้ได้ก็คือคำว่า 愿意愿意ซึ่งมีความหมายว่าเต็มใจเช่นกันเลือกคำใดคำหนึ่งนะคะ我很乐意帮忙帮忙帮忙นะคะปังหมังมีความหมายว่าช่วยเหลือเหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อรวมกัน我很乐意帮忙ก็จะมีความหมายว่าฉันเต็มใจหรือฉันยินดีที่จะช่วยเหลือนะคะ如果你需要帮助的话我很乐意帮忙หากคุณต้องการความช่วยเหลือแล้วก็ฉันยินดีช่วยเหลือค่ะ如果你需要更多帮助的话，我很乐意帮忙。如果你需要更多帮助的话，我很乐意帮忙。